สวัสดีค่ะพบกับเพชรหอมในสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกค่ะโอม อันนี้สวดมนต์นะคะเดี๋ยวไปเอาใจสายมูกันก่อนค่ะที่แรกไปที่เขตดินแดงค่ะ ไปกันที่เทศกาลคเนศจตุรถีและมหกรรมพิฆเนศศาสตร์เป็นการสร้างสรรค์ศิลปะพลังบวกนะคะในงานนี้บอกเลยนะคะมีพระพิฆเนศปางต่างๆโอ้สวยจริงค่ะสวยบ้างแปลกตาบ้างนะคะให้บรรดาสายมูเนี่ยได้สักการะค่ะส่วนกิจกรรมในงานก็เยอะเหมือนกันนะคะนี่สายมูรุ่นจิ๋วสายมูตัวเล็กๆชอบก็ต้องมุมนี้เลยค่ะมีทั้งจับทั้งลูบขอพรกันใหญ่เลยค่ะ ปกติเขาต้องไปกระซิบที่หูหนูนะคะแต่ว่าด้วยไซส์ที่พอดีเนี่ยกระซิบหูพระพิฆเนศเลยค่ะส่วนสะเก็ดข่าวต่อมาก็ยังคงเอาใจสายมูกันต่อบอกเลยว่าฝนเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคค่ะไปที่เขตพระนครค่ะ ไปกันที่วัดอินทรวิหารบางขุนพรหมค่ะช่วงนี้ฮือฮามากๆใครก็ต้องแห่มาขอพรกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตต่อแถวกันยาวค่ะใช้เวลานานกว่าจะได้ขอพรนะคะที่พิเศษคือต้องปีนบันไดขึ้นไปขอพรกันแบบนี้ค่ะแต่ว่าอาจต้องระวังสักหน่อยนะคะไม่เป็นไรมีคุณป้าท่านนี้คอยดูแลคอยจับให้กับทุกคนเลยค่ะแต่ช่วงนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดีนะคะนี่อยู่ดีๆฝนก็เทลงมาแบบนี้คนอยากจะหลบก็หลบไปส่วนคนที่พร้อมอุปกรณ์จัดเต็มนี่ค่ะคู่นี้พร้อมมากๆค่ะ
เฮ้ยเยี่ยมไปเลย
Okay. Yeah.
เป็นไงคะ ฝนไม่ใช่อุปสรรคกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ไม่ต้องรอคิวด้วยค่ะส่วนสะเก็ดข่าวส่งท้ายนะคะเป็นเรื่องของงานประเพณีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะถูกใจรุ่นใหญ่หรือเปล่านะคะไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ไปกันที่ตำบลเขาดินอำเภอก้าวเลี้ยวค่ะนี่คืองาน116 ปีตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้น ธีมนี้มาแบบย้อนยุคค่ะย้อนไปไกลนู่นยุคแบบนางทาสนะคะมีการประกวดนางทาสสูงวัยค่ะแต่ละคนไม่ได้มาคนเดียวนะคะพกท่านขุนของตัวเองมาด้วย
ชื่อเล่นชื่ออีแย้มอบต เจี๊ยบส่งเข้าประกวดเจ้าค่ะ
เป็นคู่ก็น่ารักนะคะขอดูลีลาท่านขุนหน่อยค่ะ พลิ้วจริงอะไรจริงนะคะแต่ว่างานนี้มีอุปสรรคนิดหนึ่งถามว่าอุปสรรคคืออะไรไปฟังค่ะ
นั่งก็ยากลุกก็ลำบาก ใครที่เอาเด็กประกวดก็ไม่รู้เนี่ย
Wow.
ไม่จริงค่ะเห็นไหมคะไม่เป็นไปตามที่พิธีกรบอกเพราะว่าไขข้อเรายังดีค่ะแล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ